สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเอออีกหาครั้ง ทุกคนเข้าสู่เกม เกมอะไรอ่ะ แล้วมันก็ค้าง โอ้ เกม เออมันชื่อเกมอะไรนะ มันชื่อเกมอะไรนะ ชื่อเกมอะไรวะ ไม่รู้ว่าลืมไปละ <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายชีวิตประจำวันของเรานะคะ ว่าทำอะไรกันบ้างนะ มาเดี๋ยวเราจะเล่นกันเลยดีกว่า ชีวิตประจำวันอันแรกนะคะ เราก็จะเดินเข้าบ้านเลย วิ่งวิ่งรอบๆนะคะ ข้างๆข้างบ้านนะคะ แล้วเราก็นี่เข้ามาในบ้าน ก็จะเดินมาเล่นเล่นเล่นกระโดดกระโดดไปกระโดดมานะ ตามใจชอบของตัวเองเลย เพื่อที่จะรอให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ยหิว หรือว่าต้องการทำอะไรบางอย่างนะ เราจะได้นี่กัน แต่ออกไป แต่ถ้าว่าเราไปยุ่งบ้านคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าแต่ที่ว่าบ้านที่ว่าเขาเลี้ยงแมวหมากับไก่นะคะ ไอเรื่องทำงานเนี่ยเราก็จะปิดแมวนะคะ แล้วก็วาร์ปไปที่ที่ทำงานนะคะที่เราจะเลือกที่จะทำนะคะนะที่เราทำเป็นประจำนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในเกมนี้นะคะ เราก็อยากบอกชื่อเกมอยู่แหละ แต่ว่าเราลืมชื่อเกม เข้ามาก็ไม่เคยจำ <laughs> โอ้ยรีบไปกันดีกว่าปึ๊บปึ๊บวันนี้นี่แตงโมหาง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งไม่หัวร้อนเหมือนตอนเมื่อเช้าเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีคนมาแย่งการเก็บของของเราอย่างสบายใจนะคะทำให้เราหัวร้อนและพูดคำหยาบไปมากมายนะคะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็เราก็บอกเลยนะว่าคลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ ไม่มีคำหยาบคายนะคะ เด็กๆดูได้นะ เนี่ยแหละอาการของเขา อีเดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ เอ่อ เอ่อ มาเก็บ เอ่อ อะไร ลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ผลไม้ของลูฟี่นะคะ ซึ่งลูฟี่เนี่ยได้เอามาโยนทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าลูฟี่กินเสร็จแล้ว แล้วทีนี้ลูฟี่ขี้เกียจเก็บ ก็เลยรีบวิ่งกระฉูดไปปรับไททันเอ้ยคนละเรื่อง วิ่งกระฉูดไปปรับอะไร ไปปรับรถมอไซค์ที่มาชนเขานะคะ ก็เลยได้ทิ้งแตงโมวิเศษ เอ่อ ส้มวิเศษ แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นอะไรสักอย่างพิเศษนะคะ อุ้ยเราเข้ามาในนี้อีกแล้วอะ นี่เสร็จแล้วนะคะ สี่แล้ว นี่ ห้าพัน อีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะมาเอากล่อง ก็จะวิ่งมาตรงนี้กันเลย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก ถ้าคลิปนี้เราหัวร้อนก็จะไม่มีคำหยาบขึ้นนะคะ ก็เราขอโทษด้วยนะที่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราได้พูดคำหยาบเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งนี่มันเป็นตอนกลางคืนแล้วนะคะ และนี่ก็เริ่มที่จะดึกมากแล้วด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องพูดเสียงเบา แล้วก็ไม่สามารถตะโกนดัดเสียงโหวกเวกโวยวายได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นรบกวนคนอื่นเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้นี่เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้ว ซึ่งมันดึกมากๆนะ ดึกมากๆ ดึกมากๆนะคะ ดึกมากๆเลยนะคะ เออ นะ แต่วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำภารกิจ ห้าพัน ไปด้วยนะคะ ภารกิจ ห้าพัน ไปด้วย หรือว่าเราก็จะถ่ายเป็น reaction ชีวิตประจำประจำวันของเรานะ ประจำวัน ประจำวันอะไรอะ ชีวิตอะไรประจำวัน มีแต่ประจำวันเท่านั้นแหละ เนาะ ก็คลิปนี้ก็จะอาจดูว่าไม่ค่อยยาวนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยถ่ายแป๊บเดียวเนาะ เพื่อที่ว่าแบบคลิปจะได้ดูไม่นานเกินนะคะ และดูไม่น่า ไม่น่าเบื่อเกินนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยก็จะดูแบบทำคนดูหลับได้เลยนะ คลิปนี้ทำคนดูหลับได้นะ ไม่เชื่อนะคะทุกคนนะ ก็ลองนั่งแบบหลับตาฟังดิ เดี๋ยวสักพักอะมันก็จะหลับไปเองอะ ไม่เอาไม่ต้องทำตามไม่ต้องเลย ทำไมถึงไม่ต้องทำตามก็สั่งเองนี่ อ๋อ ไม่ได้ตั้งใจจะให้หลับ พูดเล่นเฉยๆ ห้าสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด ห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้า อ่ะ แต่เรามาถึงก่อน เปิดกล่องมาเลย ได้ตังค์ห้าร้อยแปดสิบสามบาท เสร็จแล้วก็เป็นที่นั่ง อู้น อู้หู ได้ของมหาศาล แล้วก็ได้ยังได้ตังค์เพิ่มเป็นตอนนี้นะคะ แล้วก็มี หกพันสามร้อยเก้าสิบห้า เลยทีเดียวกันนะคะ งั้นก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้คลิปนี้ด้วยนะคะ เนี่ยแหละคือชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะทำซ้ำๆกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ หรือว่าถ้าแบบไออันนั้นมันหมดใช่ปะ เราก็จะไปทำงานพิซซ่าเว้ย เพื่อที่เราจะได้ตังค์ ได้ตังค์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสามารถซื้อบ้าน ซื้ออะไรใหม่ก็ได้นะคะ นี่นะ บ้านที่ไม่ค่อยรวยของหรูของเรา บ้านไม่รวยไม่หรูเลยนะคะ ก็สามารถ จะสามารถตกแต่งได้แล้วนั่นเองค่ะ เอาที่นั่งไว้ตรงไหนดีอ่ะ เอิ่ม ตรงนี้ละกัน แบบเออเหมือนออกมานั่งข้างนอกอะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ อุ๊ยแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าเหมือนเราจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถตกแต่งบ้านได้นะ เป็นอันนี้นี่เอง นี่เราจะไว้ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ เผื่อจะทำเป็นการเหมือนกับแบบ มาดูทีวีอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ เสร็จแล้วกดที่ถูก เสร็จแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะ การตกแต่งบ้านของเรา ก็ไม่ได้สวยอะไรกันขนาดนั้นนะคะ ตกแต่งมาให้แบบ บันเทิงบันเทิงแบบโอ้ย มีอะไรเข้ามาในบ้านเราหน่อยนะคะ ก็ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนนะคะก็กระทืบไลค์หรือว่าใช้นิ้วกดเบาๆนะคะ เพื่อที่จะได้กดไลค์ของเรานะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว